เออเวลามองอะไรสีเขียวๆนี่มันสบายตาจริงๆเลยนะ
นั่นสินะมองแล้วสบายตาแถมสดชื่น
แต่ทุกวันนี้พื้นที่สีเขียวลดลงถูกแทนที่ด้วยอาคาร บ้านเรือน และโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งผลกระทบที่ตามมาก็คือมลพิษ
ใช่ใช่ไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางน้ำมลพิษทางอากาศหรือมลพิษในดิน
แล้วเราจะช่วยสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรล่ะ
ทำฉันมาสิฉันมีวิธี โดยเริ่มจากงานเล็กๆด้วยโรงเรียนของพวกเรา นักจัดการขยะในโรงเรียน
อะไรนะนักจัดการขยะในโรงเรียน
ใช่แล้ว นักจัดการขยะในโรงเรียน ทำง่ายๆด้วยหลัก สาม อาร์ เพื่อที่จะช่วยในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และปกป้องสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น
แล้วเราจะนำหลัก สาม อาร์ มาใช้ได้อย่างไรล่ะ
อาร์ ที่หนึ่ง คือ Reduce ลดการใช้ทรัพยากรและพลังงาน ลดปริมาณขยะ พกแก้วน้ำส่วนตัว ปฏิเสธถุงพลาสติก ใช้กระดาษสองหน้า ปิดไฟและเครื่องไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้ ใช้ผ้าเช็ดหน้าแทนกระดาษทิชชู่
แล้วอาร์ที่สองล่ะ
อาร์ ที่สอง ก็คือ Reuse การใช้ซ้ำ การนำสิ่งของหรือวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้ง โดยไม่ผ่านกระบวนการแปรรูปหรือแปรสภาพใหม่ เพื่อลดปริมาณขยะและใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด เช่น การใช้ถุงพลาสติกซ้ำ การนำขวดพลาสติกมาใส่ขวดน้ำใหม่
แล้วอาร์ที่สามล่ะ
อาร์ ที่สาม คือ Recycle คือกระบวนการจัดการขยะโดยนำวัสดุที่ใช้แล้วมาแปรรูปใหม่ เพื่อให้ได้วัตถุดิบหรือผลิตใหม่ที่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง เช่น การนำขวดพลาสติกเพทมาหลอมเป็นเส้นใยผลิตเสื้อผ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะพาไปดูอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการจัดการขยะกันค่ะ
ตามพวกเราไปดูกันเลยนะครับ
คุณป้าทำอาชีพนี้มานานหรือยังคะ
ยี่สิบปีแล้วค่ะ
ขยะประเภทไหนที่คนนำมาขายคุณป้ามากที่สุดครับ
ประเภทขวดน้ำดื่มเนี่ยเยอะที่สุดเพราะดื่มกันทุกบ้าน
คุณป้ามีวิธีการคัดแยกขยะอย่างไรบ้างครับ
ก็จะคัดแยกเป็นแต่ละประเภทแต่ละประเภทราคาไม่เหมือนกัน
คุณป้าคิดว่าอาชีพรับซื้อของเก่าช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างไรคะ
ค่ะก็เราสามารถคัดแยกขยะโดยนำขยะที่ ใช้ไปรีไซเคิลได้ค่ะแล้วก็มีรายได้ จุนเจือครอบครัวได้
เห็นไหมนะคะ อาชีพเก็บของเก่าก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่สามารถรักษาสิ่งแวดล้อมได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจทีเดียว
นักจัดการขยะจึงเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ในโรงเรียน ที่จะทำให้ทุกคนตระหนักถึงผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น
หากทุกคนในโรงเรียน เรียนรู้ ลงมือปฏิบัติ จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ เหล่านี้จะค่อย ๆ เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไป